สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ 4 นะครับ ก่อนจะเที่ยงคืนนะ เราก็มาอัปเดตกันก็ทุกคนน่าจะได้ดูคลิปนี้ในตอนประมาณเกือบๆวันที่ 5 แล้วละกันเนาะ ก็สถานการณ์ BTC ตอนนี้นะครับ สามารถที่จะเบรกเทรนขาลงออกมาได้แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังลุ้นให้แท่ง 4 ชั่วโมงตรงนี้นะครับ ยืนปิดเหนือ แนวต้านขาลงทั้งเส้นนี้นะครับ ที่มันเคยเป็น reject มาตลอดนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับว่าจะสามารถออกไปยืนได้ไหมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามัน reject มาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ พอมันเกิดเหตุการณ์อยู่ดีๆ ก็เบรกขึ้นมาได้ตรงนี้เนาะ เนี่ยหลังจากที่มันชนมาตั้งหลายรอบแล้วนะครับ ตั้งแต่ขาลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มันก็ เบรกขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้มันก็เป็นทั้งfalling wedge ที่ วิ่งมานานแสนนานกินเวลามาตั้งแต่ พฤศจิกานะครับ10 พฤศจิก็ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงตอนนี้มันมีสัญญาณสามารถ กระโดดออกมาได้แล้วนะครับ ต่อไปคิดว่าน่าจะมีการ วิ่งอยู่ในเทรนขาขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามาดูในเทรน4 ชั่วโมง เราจะเห็นว่าตอนนี้มันกำลังวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้มี การเบรกนะครับกลับขึ้นมายืนอยู่บนเทรนขาขึ้นได้นะครับ มีแท่งใหญ่แท่งมหัศจรรย์พุ่งขึ้นมาแท่งเขียวแท่งนี้นะครับ ก็พอเบรกได้มันก็มีแรงปั๊มขึ้นมาเลยทันทีนะครับ ทีนี้ แท่ง 4 ชั่วโมงเนี่ยปิดแล้วนะครับ เปิดแท่งเขียวขึ้นมาอีกหนึ่งแท่งนะครับ ก็ แนวต้านตอนนี้ที่ยังเบรกไม่ได้จะอยู่ที่ 39,800 นะครับ และต้านต่อไปจะอยู่ที่โซน 40,400 นะครับ คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมาชนแนวต้านด้านบนตรงนี้คือโซนราคาที่ประมาณ 41,000 ปลายๆถึง 42,000 ตรงนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นการ sideway ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆสักพักนะครับ อันนี้จากมุมมองนะครับ และต้านสำคัญก็จะอยู่ที่ 42,000 กรณีที่ยืนเหนือ 42,000 ได้อันนี้แน่ใจได้เลยว่าน่าจะเป็นสัญญาณกลับตัวที่ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้เรามามองจาก ตัว เทรนขาลงมาบ้างนะครับ กรณีที่ มันเป็นเทรนขาลงมานะครับ จุดกลับตัวนะครับ หรือจุดแนวต้านสำคัญของ BTC เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างน้อยมันต้องขึ้นมา retest นะครับ ที่โซนราคา 41,500 ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็จะเป็นแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ประมาณ 46,812 นะครับ ซึ่งพอมาถึงจุดนี้แล้วเดี๋ยวมารอดูกันอีกทีว่าจะเบรกได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าเบรกไม่ได้ก็อาจจะมีโอกาสลงต่อนะครับ แต่ยังไงตอนนี้สัญญาณค่อนข้างดีนะครับ ที่สามารถเบรกออกมาได้นะครับ มาดูในส่วนของดัชนีราคาดอลลาร์ตอนนี้บ้างนะครับ มันก็ร่วงตกลงมานะครับ แล้วก็ เริ่ม เริ่มที่จะเปิดแดงออกมาบ้างนะครับ ก็คือพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเจอข่าวร้ายนิดหน่อยนะครับ ก็ลากลงมาแล้วก็ BTC ก็สวนขึ้นไปทันทีในช่วงจังหวะนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีนะครับ ที่ ใช้จังหวะในการที่ดอลลาร์ร่วงแล้วก็ลากตัวเองกลับขึ้นไปข้างบนนะครับ ส่วนทองคำนะครับ ทองคำก็เปิดร่วงลงมานะครับ ในจังหวะนี้นะครับ แต่ว่า ก็มีการเด้งกลับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับราคาทองคำตอนนี้ Bitcoin Dominance นะครับ ถ้าสังเกตตรงนี้มีการทำ Double Bottom นะครับ แล้วก็ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยวิ่งขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับทำให้สามารถที่จะ เบรกขาลงตรงนี้ออกมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของ BTC นะครับ ตอนนี้ ที่ เริ่มมีสัญญาณกลับตัวขึ้นมา คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะเริ่มดูดเงินเอาคอยออกไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าคน เห็นว่า BTC เบรกเทรนขาลงได้แล้วเนี่ย น่าจะเริ่มกลับมาซื้อและน่าจะเข้ามาเปิด long กันมากขึ้นนะครับ สาย short ตอนนี้ถือว่า พยายามหาจุด ที่ มันเป็นแนวต้าน แล้วก็อาจจะเปิดถัวไปแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ถัว อาจจะตายได้นะครับ ก็ระวังแตกกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสาย short นะครับ ทีนี้ ในส่วนของตลาดตอนนี้นะครับ 1 ชั่วโมงนี้ก็เขียวทุกตัวนะครับ 15 นาทีก็ค่อนข้างเขียวกันทุกตัว ดังนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับ มองว่าตลาดน่าจะเริ่มกลับตัวขึ้นมาแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์นี้เราน่าจะได้เห็น เขียวกันยาวๆนะครับ ส่วนรีเควมวันนี้ขึ้นมาทั้งวันแล้วนะครับ วันนี้ก็ลงไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็หวังว่าในสัปดาห์นี้นะครับ จะได้เห็นเขียวกันไปยาวๆอีกสัก 9 วันแล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ยังไงวันนี้ก็มาแค่เท่านี้แล้วกันนะครับ เป็น Quick Update นะครับ สวัสดีครับ